สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ คนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยเนาะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการดูดวงนะคะ การงานการเงินโดยเฉพาะของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เดี๋ยวความรักเนี่ยเดี๋ยวจะแยกให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เมย์ขออนุญาตดูดวงการงานการเงินของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ ตอนนี้โปร สาม คำถามลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาทยังมีอยู่นะคะ โอเค ขออนุญาตหยิบไพ่ Oracle Card ก่อนนะคะ เมย์ขออนุญาตดูดวงการงานการเงินของชาวราศีมังกร เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Man holding a coin นะคะ เมย์ว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณน่าจะได้จับเงินจับทองมากขึ้นนะคะ All tie up นะคะ แล้วก็ the the garden and the gate นะคะ ดูจากไพ่นะ ในอดีตที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การเงินคุณอาจจะรู้สึกรัดเนื้อรัดตัวนะคะ อาจจะเป็นปีที่คุณจะต้องเคลียร์ในเรื่องของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะ แต่เดือนนี้เดือนมกราคมนะคะ A man holding a coin ขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นไพ่ของตัวคุณเอง เพราะเป็นไพ่ธาตุดินเนาะ มีโอกาสที่คุณจะได้ถือเงินมากขึ้นนะคะ แต่ว่า อาจจะมีโอกาสจะได้ถือเงินมากขึ้น รายได้อาจจะมากขึ้น แต่ว่ารายจ่ายยังจะต้องมีอยู่นะคะ The Garden and the Gate ขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่การเงินนะคะ ในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าคุณจะดีกว่านี้นะคะ หรือในอีกประมาณเป็นให้ สามสิบ เนาะ ก็นับไปอีกประมาณอาจจะประมาณ สามสิบ เดือนนะคะ หรือประมาณ สองถึงสาม ปีหลังจากนี้ไม่ว่าการเงินคุณจะดีขึ้นหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควรนะ แต่เท่าที่ดูแล้วในเดือนมกราคมนะคะ อะไรที่มันเคยหนักนะคะคุณจะเคลียร์มันได้เนาะ การเงินก็ดูเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่ารายจ่ายก็ยังจะต้องมีอยู่เนาะ ส่วนเรื่องของการงานอาจจะมีเรื่องของการกดดันหรืองานเยอะเข้ามานะคะ หรือมีงานหลายๆอย่างที่คุณจะต้องทำจนทำให้อ่าบางทีเนี่ยจะทำให้เวลาส่วนตัวที่คุณจะต้องมีเนี่ยมันไปมันไปทุ่มให้กับเรื่องงานมากกว่า แต่เท่าที่เมย์ดูคุณก็เต็มใจที่จะทำนะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเป้าหมายของปีนี้ก็ได้ว่าคุณอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จเนาะ โอเค ต่อไปจะจะมาดูกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตดูการงานนะคะของชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมย์ขออนุญาตดูดวงนะคะ ขออนุญาตดูดวงชาวราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในเรื่องของการงาน นี่เลย <laughs> All Tie Up นะคะกับแปดดาบนะคะคือไพ่ใบเดียวกัน นะงานอาจจะเยอะนะคะงานอาจจะรัดตัวอาจจะมีความเครียดความกดดันเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนะคะ Two of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ Ace of Cups เรื่องของการงานนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำซึ่งมันจะทำให้ส่งผลทำให้เงินคุณดีด้วยนะคะเพราะว่ามันมีในเรื่องของ Nine of Pentacles เนี่ยกับ Queen of Pentacles ขึ้นมาไม่รู้สึกว่างานหนักแต่เงินดีนะคะมันมีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำมันไม่น่าจะใช่งานที่ง่ายเท่าที่เมย์ดูน่าจะเป็นงานที่ยากพอสมควรนะคะคุณก็รู้สึกว่าอึดอัดหรือรู้สึกเครียดกับมันพอสมควรแต่ด้วยความที่มันมีไพ่สองเหรียญขึ้นมาเนี่ย คุณก็ยังฝ่าฟันมันไปได้นะคะส่วนคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะรู้สึกสบายๆมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะหรือจะเห็นผลประโยชน์หรือผลไม่ใช่ผลประโยชน์สิ ผลการลงทุนนะคะหรือว่ากำไรมากขึ้นหรือเห็นตัวเงินมากขึ้นจากอะไรที่คุณทำมาในปีที่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะอึดอัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะคะแต่ก็ยังไปได้ในเดือนมกราคมนี้ก็ยังอึดอัดอยู่นะคะ <laughs> ก็ยังจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องจัดการอยู่นะคะหลายๆอย่างที่คุณจะต้องทำร่วมกันหรือ balance มันให้ได้แต่ว่า คุณจะเห็นเงินมากขึ้นเอาง่ายๆก็คืองานหนักแหละแต่พอคุณเห็นเงินแล้วคุณมีความสุขนะคะ เรื่องเพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะ เจอแรงกดดันนะคะจากเจ้านายนะคะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอย อิจฉาเรานะคะหรือว่ากลัวเราได้ดีกว่าเขาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสจะเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ายังไงชาวราศีมังกรก็เอาอยู่นะคะเพราะเป็นไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาตรงกลางคุณก็ยังสบายๆค่ะงานหนักแค่ไหนงานเหนื่อยแค่ไหนคุณเอาอยู่นะคะแต่ว่าคุณอาจจะมีเครียดบ้างนะคะหรือรู้สึกว่า เหนื่อยบ้างในบางครั้งแต่เท่าที่เมย์ดูคุณยังไหวนะด้วยความที่เป็นไพ่เก้าเหรียญน่ะ คุณก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะบางคนนะชาวราศีมังกรด้วยความที่นิสัยคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะเป๊ะนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาแล้วมันดีที่สุดเนาะ อาจจะเป็นคนที่จริงจังมากๆในเรื่องของการงานก็เลยทำให้คุณเครียดนะคะหรือทำให้คุณทำให้คุณกังวลรู้สึกกังวลว่าคุณอาจจะทำงานนั้นได้ไม่ดีด้วยการที่อาจจะมีงานสองงานสามงานเข้ามาให้คุณทำในเวลาเดียวกันคุณอาจจะเกิดความกังวลนะคะแต่เท่าที่เมย์ดูจากไพ่คุณทำได้นะแต่พยายามบริหารจัดการเวลานะคะยังไงมันก็ได้ยังไงมันก็ผ่านไปได้เรื่องของการงานเนาะ ขออนุญาตดูการเงินของชาวราศีมังกรค่ะ นี่ขออนุญาตดูการเงินของชาวราศีมังกร เออมันหนาวนะคะมันค่อนข้างจะชื้น <laughs> ไพ่มันก็เลย <laughs> ไม่ค่อยออกนะคลี่ไม่ค่อยได้ค่อนข้างจะติดกันนะคะ โอเคขออนุญาตดูการเงินของชาวราศีมังกรค่ะ Four of Swords นะคะ Eight of Wands นะคะ Princess of Pentacles Eight of Wands นะคะ คุณจะได้เงินจากโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ บางคนอยากจะเริ่มทำธุรกิจอะไรในเดือนนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่คุณอยากจะทำ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินนะคะ หรือคุณจะทำได้ดีนะคะ ตลอดทั้งปี โอเค ไพ่เครียดขึ้นมาอีกแล้วในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ต่างจากแปดดาบกับเก้าดาบนะ ไม่ต่างกันเลยในเรื่องของการงานการเงินนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วอยากจะให้มันเห็นเงินนะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะตั้งความหวังสูงเรื่องของการเงิน ก็เลยทำให้คุณเครียดนะคะ บางคนอาจจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างเนาะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเครียดในเรื่องของการเงิน กลัวมันไม่ได้ กลัวมันไม่ทันนะคะ กลัวมันหมุนไม่ทัน แต่ที่เมย์ดูจากไพ่นะ การงานคุณก็ดีนะคะ คุณจะได้เงินจากงาน โชคลาภตอนนี้เมย์ยังไม่เห็นนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แน่ๆตัวเงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนนะคะ มีโอกาสจะได้เงินเข้ามา ถ้ายิ่งคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ หรือไอเดียใหม่ๆ ที่คุณอยากจะทำ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากมันนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ย ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเครียดนะคะไพ่บอกว่าให้คุณพยายามปล่อยวางบ้างนะคะ บางทีการที่เราไปยึดติดกับอะไรจนเกินไป มันอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราไปทางไหนนะคะ การมานั่งเครียดหรือมานั่งกังวลนะคะ มันไม่ได้ทำให้เรามีเงินมากขึ้นเนาะ มันไม่ได้ทำให้เงินที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันงอกขึ้นมานะคะ เอาเวลาที่เรามานั่งเครียดเนี่ย หรือว่า เอาเวลาที่เราจะต้องมานั่งเนื่องกลุ่มเนี่ยออกไปหาเงินดีกว่า หรือออกไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่า ที่มันจะมีโอกาสที่จะเราจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็สามารถหาเงินได้เพิ่มได้ในอนาคตนะ แต่เท่าที่ไม่ดูตอนนี้การเงินนะคะ ด้วยความที่มี Eight of Wands ขึ้นมา มีโอกาสที่การเงินคุณจะพัฒนานะคะไปได้ มีโอกาสที่จะมีช่องทางหลายๆช่องทางที่ทำเข้ามาให้คุณหาเงินได้นะคะ คุณสามารถหาเงินได้ เนาะ หลายอย่างนะคะ คุณจะทำอะไรก็ได้ บางคนอยากจะทำธุรกิจนะคะ บางคนอาจจะ อยากจะมีงานประจำอยู่แล้วแต่อยากหางานเสริมทำ ทำได้นะคะ มีโอกาสจะได้เงิน ด้วยความที่งานประจำเนี่ย คุณอาจบางคนอาจจะได้เงินดีอยู่ละ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเดือนนี้ หรือว่าคุณอาจจะซื้ออะไรเพิ่มนะคะ หรืออยากได้อะไรเพิ่ม ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องพยายามหาเงินเพิ่มนะคะ ถ้าไปดูจากไพ่นะ เป็นเดือนที่คุณต้องการเงินเพิ่มนะคะ ต้องหาเงินเพิ่มเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะหาเงินอยากจะเก็บเงินเพื่อเปิดธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ แต่เท่าที่เมย์ดูในเดือนนี้ชาวราศีมังกรการเงินคุณยังไปได้สบายๆนะคะ รายจ่ายก็น่าจะยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นเดือนที่คุณจะเห็นเงินมากขึ้น มีโอกาสได้จับเงินมากขึ้นนะคะ บางคนนะ ถ้าใครดวงดีจริงๆ พื้นดวงดีจริงๆเนี่ย a man holding a coin ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีโอกาส ที่คุณจะได้จับเงินเป็นก้อนนะคะ อาจจะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน อันนี้ก็แล้วแต่ว่าพื้นดวงคุณเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ ธุรกิจที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันอยู่ในระดับไหนนะคะแต่เท่าที่เมย์ดูยังไงเดือนมกราคมคุณก็ยังผ่านได้เรื่องของการเงินแต่ให้ระวังนะคะในเรื่องของความเครียดแล้วก็ความคิดนะคะมีโอกาสที่ความคิดของตัวคุณเองจะเป็นศัตรูกับตัวคุณเองได้ดังนั้นให้ระวังในเรื่องของความคิดนะคะแล้วก็ความเครียดนิดนึงเนาะพยายามหาเวลาพักผ่อนนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะสวดมนต์อยู่บ้านก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้ ไม่ใช่มีโอกาสสิมันจะช่วยคุณได้นะคะในเรื่องของทำให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถตัดสินใจหลายๆอย่างได้ดีขึ้นเนาะสำหรับชาวราศีมังกร โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะเรื่องการงานการเงินในเดือนมกราคมนะคะติดตามฝากติดตามในเรื่องของอคลิปความรักกันด้วยแล้วเมย์ก็จะมีช่องใหม่ด้วยนะคะที่จะเป็นช่องนั้นอะเมย์จะเป็นพี่กะขาโดยเฉพาะนะคะจะไม่มีคลิปรายเดือนนะคะช่องนี้เมย์จะตัดสินใจให้มันเป็นคลิปเฉพาะรายเดือนเนาะรายเดือนแต่ละราศีนะคะอีกช่องหนึ่งจะเป็นพี่กะคาอย่างเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งเหมือนกันที่จะเป็นดูดวงภาษาอังกฤษนะคะที่จะจะพูดภาษาอังกฤษทั้งคลิปเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะตอนนี้ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เมย์กำลังทำอยู่นะคะรวมรวมถึงทั้งตอนนี้เมย์ก็ทำกำลังเปิดโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะอาจจะคลิปช้าบ้างนะคะพยายามจะจัดสรรเวลาให้ได้ไวที่สุดเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยขอให้เดือนมกราคมทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ